One News ตรงไปตรงมา
การ cover เพลง อันนี้เราได้ยินกันเยอะมากในช่วงเวลานี้
โอ้โฮ
ครับ
ยิ่งช่วงปัจจุบันเยอะมาก
อืม cover
อืม
cover นี่คืออะไรคุณดานิ
ๆอืม คืออะไร
อ่า cover ที่คุณภาคภูมิพูดถึงก็คือ cover
อ้าว
นะครับ
ขอบคุณครับ
อ่านี่นะครับ
<laughs> เออ
คือถ้าเกิดแปลตรงตัวเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ครับ เอาแบบตรงตัวเลย
อ่าแปลตรงตัวนะครับก็คือการไปครอบ
อ
อืม
อืม
า
cover something ครอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิด cover ของเพลงเนี่ยครับก็คือการร้องเพลงที่มันไม่ใช่อ่าต้นแบบ
ครับ
อืม
หรือว่า original ก็คือสมมติว่า
ครับ
อืม
คุณภาคภูมิไปร้องเพลงของคุณแคนอติรุธเนี่ย
อา
อ่า
ซึ่งคุณแคนอติรุธเขาเป็นคนแต่งมาแต่คุณภาคภูมิเนี่ยไปร้องคุณภาคภูมิทำ
ครับ
เขามีเนื้อร้องทำนอง
cover แล้ว
อืม
เรียบเรียงอะไรทำเป็นเพลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
เราเอาเพลงเข้ามาแต่เรามาทำอีกลักษณะหนึ่งแต่
ครับ
อะฮะ
เนื้อหาใจความหลักๆก็คือเพลงเก่าของเขานั่นแหละ
เพลงเดียวกัน
อืม
อันนี้คือการ cover เพลง
ใช่แล้ว
อื
ซึ่งเราก็คิดกันในในมุมที่เราเห็นในยุคปัจจุบันเนี่ยนะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะผิดอะไร
ม อืม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โฮคนเกิดจากยูทูบก็เยอะ
เออก็ทำกันเยอะแยะไปหมด
ทำกันทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับต้องระวังแล้วเพราะว่าถือว่าผิดกฎหมาย
อ๋อตกลงผิดนะฮะ
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเพลงนี้ก็
อืม
ครับ
เป็นผลงานลิขสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ประพันธ์คำร้องทำนอง และก็เจ้าของลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย เราเอาไป cover แล้วก็โพสต์ลงในโลกโซเชียลถือว่าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ครับ
อืม
ใช่แล้วครับ
ใช่เลยฮะ
ครับเราไปติดตามนะครับจากรายงานของคุณกนิกาโสภักดีครับ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
การ cover เพลงฮิตลงโลกออนไลน์กลายเป็นค่านิยมที่กำลังได้รับความสนใจ และแพร่หลายในหมู่วัยรุ่น หลายคนโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน
ทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ
แต่ในความเป็นจริงแล้วการ cover เพลงโดยที่เจ้าของลิขสิทธิ์เพลงไม่อนุญาต
ได้ โปรด
ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์
บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
เนื่องจากเพลงเป็นดนตรีที่มีลิขสิทธิ์ และได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ใดทำซ้ำ ดัดแปลง และเผยแพร่ ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรง
ปัญหาคือคนทั่วไปอย่างพวกเราบางทีเราชอบเพลง เรานำมา cover ถ้ากรณีเรา cover แล้วเป็นแบบขำๆใช้ส่วนตัวเพราะเป็นแฟนคลับ อย่างนี้เนี่ยเขาค่อยเว้นกฎหมายลิขสิทธิ์คือใช้ส่วนตัวนะครับแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือใช้ส่วนตัวตรงนั้นต้องไม่แสวงหากำไร หรือกระทบกระเทือนต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ สมมุติว่าเรามีการ cover โดยไม่ขออนุญาตเจ้าของ เสร็จแล้วเราเอาไปอัพเกิดมียอดคนไลค์ค่อนข้างเยอะนะครับหรือมียอดที่คนเข้าดูเยอะ คราวนี้เนี่ยตัว Facebook หรือบางที YouTube ก็มีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับตัวคนที่ cover หรือตัวคน cover กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปนะครับมี ในเรื่องของการ tie in marketing ขึ้นมาตรงนี้ถือว่าผิดกฎหมายลิขสิทธิ์ทุกครั้งถ้าเราจะ cover เพลงถึงแม้จะใช้ส่วนตัวเราต้องอ้างอิงถึงแหล่งที่มาว่าเอาเพลงนั้นมาจากใครคำร้องทำนองโดยใครของเดิมเวลา cover เราไม่ใส่แต่ถ้าตามกฎหมายลิขสิทธิ์ใหม่ไม่ใส่นี่มีโทษปรับ หนึ่งแสน บาทนะครับ
สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เหล่าศิลปินสมัครเล่นต้องทำความเข้าใจ และการ cover เพลงเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ทั้ง YouTube Instagram Facebook และ Socialcam แม้จะตัดต่อเรื่องราวมาใหม่ แต่คลิปเหล่านี้ไม่ถือเป็นลิขสิทธิ์ของผู้ cover กันมิราไวสมิธ ศิลปินวงทแวง และผู้ที่เคย cover เพลงบนโลกออนไลน์มองว่า การที่คนส่วนใหญ่ cover เพลงและอัพลงโซเชียลมีเดียเพราะรักในเสียงเพลงนั้นๆ ทำเพื่อความบันเทิง และแสดงความสามารถที่มี แต่ถ้าหลังจากนี้การ cover เพลงเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ต้องขออนุญาตก็พร้อมปรับตัวตาม แต่อยากให้พิจารณาเป็นรายกรณีไป
การร้องเพลงเนี่ยบางทีเราต้องดูเป็นรายเคสมากกว่าพี่ว่า ว่าแบบใครที่มีวัตถุประสงค์ที่จะเอาเขามาละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าใครที่ต้องการจะเอามาร้องเพื่อความแบบสนุกสนานหรือความชอบเท่านั้นการที่แบบว่าคนทั่วไปเอาเพลงของศิลปินมา cover เนี่ยก็มีผลประโยชน์เหมือนกันนะเพราะว่า มันก็ทำให้เพลงเพลงนั้นเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วยิ่งบางคนที่เขา cover มานานแล้วแบบมีคนติดตามเยอะอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นผลดีให้ตัวศิลปินเองอ่ะได้เหมือนโปรโมททางอ้อมด้วยซ้ำมันก็ win-win ทั้งสองฝ่ายมันถึงได้ถึงได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่พูดยากค่ะกับการที่จะต้องเข้ามาจัดการตรงนี้แต่ว่าแค่ให้มันแบบว่าลงตัวทั้งสองฝ่าย
การ cover ให้ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ ผู้ cover เพลงต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพลง ทำสัญญา และจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลงนั้น ซึ่งการมิรามองว่าสามารถทำได้ แต่ต้องมีระบบการจัดการที่ดี ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ผู้ละเมิดมีโทษทั้งจำและปรับ คือจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สี่ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง แปดแสน บาท ผู้ที่ cover เพลงควรศึกษาข้อกฎหมายอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้กระทบสิทธิ์ของคนอื่น และอิสรภาพของตนเอง กนิกาโสภักดี รายงาน
มีความสุขแม้ไม่ได้เปิด
One News ตรงไปตรงมา